สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้านบีบีกันอุบลก็มี ปืนสั้นแบลงค์กันมา รีวิวอัปเดตนะครับ เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง AKSA นะครับ รุ่นนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วล่ะ แต่ก็นานมากๆแล้วนะครับ เป็นปีนะครับ จนลืม <laughs> ก็ขายแล้วก็หมดไป โควต้า โควต้าปีสุดท้ายปีนี้ก็ได้นำผู้นำเข้าก็ได้นำเข้ามานะครับ ก็อนาคตก็ยังไม่รู้ครับ ลูกผีลูกคนนะครับ แต่ที่แน่ๆล็อตล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้าย นะครับ ถ้าเขาไม่ให้เอาเข้ามาอีกนะ ก็ถามหากันมาเยอะครับ AKSA หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ก็มาแล้วนะครับ มาก็จะมา unbox ให้ดู ตัวกล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะมี ติดสติ๊กเกอร์โลโก้ AKSA นะครับ ตัวกวนี้ผมเขียนเองแหละ <laughs> กันสับสนนะครับ มันลายมันเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ เวลาหยิบให้ลูกค้าจะได้หยิบง่ายๆนะครับ หยิบออกมาจำหน่ายนะครับกวก็ย่อมาจาก government เป็นรหัสลับส่วนตัวของผมนะครับ มาเปิดกล่องดูพร้อมกันเลยครับ เปิดกล่องออกมาข้างในก็จะมีฟองน้ำบุบแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอกับตัวปืน นี่นะครับ แมกกาซีนสำรองหนึ่งอัน ในกล่องมีแค่นี้นะครับ นี่นะครับ คู่มงคู่มือไม่มีนะครับ สีดำไม่มีนะฮะ คู่มือจะมีเฉพาะสีเงินเงา <laughs> ผมก็งงทำไมไม่ให้สีดำมานะครับ โอเค ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ มาดูที่ตัวปืนกัน นี่ครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆ ที่พี่ก็รู้นะครับ แบลงกัน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จะมีทำอยู่สองบริษัทสองยี่ห้อนะครับ คือ AKSA แล้วก็คูเซ่นะฮะ AKSA นี่ ความโดดเด่นของเขาก็คือ ตัวปืนมิติจะเหมือน original นะครับ เหมือนปืนจริง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิม เช่นนกสับนี่ครับ มีห่วงตรงเตงนี่นะครับ ห่วงร้อยสายกันตก นี่คันบังคับอะไรก็จะเหมือนดั้งเดิม ปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งดั้งเดิมเลยนะครับ และ ตัวแมกกาซีนนี่ของเขาก็จะเป็นส้นเรียบนะครับ พูดง่ายๆมันก็จะสมจริงนะครับ แล้วก็ให้มาสองแม็กนี่คือสไตล์ AKSA นะครับ เพื่อนๆที่รู้ก็รู้นะครับสำหรับคนที่เล่นเนาะ ข้อเสีย จุดด้อยของเขาก็มี คือสีนะครับ สีนี่ความเนียนจะไม่เท่า งานของคูเซ่นะครับก็ต้องก็ต้องทำใจนะครับมันไม่มีอะไรได้ไปซะทุกอย่างนะครับ ก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่าง เหมือนเพลงอัศนีวสันต์ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ ตัวคูเซ่นี่นะครับ คูเซ่ก็จะเป็นปืนออกแนวปืนแต่งปืนซิ่งปืนสำหรับแข่งขันนะครับ อย่างเช่นนกสับอย่างนี้ก็เจาะโปร่ง คัน safe ก็เป็นแบบหางยาว หลังอ่อนก็หางยาวอย่างนี้ครับ ก็เป็นสไตล์ ปืนแข่งขันในยุคใหม่ๆนะครับสำหรับ คลาสสิกก็ต้องแบบตัวนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับทำใจเรื่องสีนะครับสีก็พ่นมาพูดง่ายๆพ่นมาไม่ค่อยดีด้วย ก็แล้วแต่มันบางคนอาจจะมองว่ามันคลาสสิกนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ข้อแตกต่างระหว่างคูเซ่แล้วก็ AKSA แต่ก็ทำหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคมาดูที่ตัวปืนนะครับ ที่ร้านได้มากี่ลายวะ สาม หก หกลายไอหกแบบนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้เป็น ยิงเลเซอร์อ่ายิงลายล่องลึกนะครับ government model นะครับ ทุกทุกลาย ระบบปฏิบัติการจะเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละลายแค่นั้นเองความแตกต่างเนาะ นี่นะครับ ตัวปืนฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายรุ่นนี้ก็มีอ่าตัวนี้ก็มี เลเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็น Colt Government Model จุดสี่ห้า Automatic Caliber นะครับ นี่ อันนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์ตัวนี้ก็คือ safe safe ก็เหมือนปืนจริงเลยครับระบบก็ทำมาเหมือนกันเลยคือไม่สามารถเข้า safe ได้นะครับถ้าไม่ง้างนก นี่ ก็โอเคอยู่นะครับปลด safe เหนี่ยวไกนะครับมีจังหวะ half ด้วยนะครับนี่จังหวะ half cock นะครับ เหมือนปืนจริงเลยนะครับรุ่นนี้ หลังอ่อนก็ใช้ได้จริงนะครับถ้าไม่กำหลังอ่อนให้ยุบมันก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับต้องกำหลังอ่อน ให้ยุบลง ถึงจะเหนี่ยวไกได้นะครับเอกลักษณ์ของโคก็ต้นตำรับก็หลังอ่อนนะครับเป็นระบบ safe อีกแบบหนึ่งของเขานะครับ ประกับด้ามเป็นไม้แท้นะครับสังเกตน็อตน็อตยึดประกับนะครับเหมือนปืนจริงเลยนะครับเป็น ปากแบนนะครับ นี่เป็นน็อตปากแบนนะครับ เหมือนปืนจริงดั้งเดิมนะครับเขาพยายามเก็บรายละเอียดมาโอเคนะครับ ตรงนี้ก็มีห่วงร้อยสายกันตกนะครับสไตล์สไตล์ปืนทหารนะครับ ก็ โอเค ตัวศูนย์ก็เป็นศูนย์ต่อสู้แบบนี้นะครับ เหมือนปืนจริงเลย ปืนจริงก็ไม่ค่อยได้เล็งเนาะไม่ได้เล็ง ปืนแบลงกันไม่ได้เล็งนะครับก็ทำออกมาได้ดูดีครับสวยอยู่ นี่นะครับ ฝั่งขวาก็ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อเนาะก็ต้องธรรมดานะครับ ตัว government นี่ฝั่งขวาก็ยิงร้อยปีนะครับ ร้อยปี officer of service ร้อยปีที่ผลิตมาบริการนะ <laughs> นะฮะ ฝั่งนี้ตรงนี้ตรงโคนลำกล้องก็จะบอก หมายเลขประจำปืนนะครับ ปืนแบงก์กันก็มีหมายเลขนะครับ แต่ละกระบอกหมายเลขไม่ซ้ำกันนะ เพื่อบอกตัวตนของแต่ละกระบอกนะครับ อันนี้คือขอล้างปลอก แบงกันด้านในจะมี ตัวปรับแรงดันนี่ครับเป็น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเป็นไขควงปากแบนนะครับเป็นเป็นจุก ขันออกได้นะครับขันออกเพื่ออะไรขันออกเพื่อทำความสะอาด ใหญ่ครั้งใหญ่อย่างนี้ครับเวลายิงไปเยอะจะมีเขม่าติดแล้วก็ขันออกมาแล้วเอา อะไรลวดแหลมๆแยงแยงแยงทะแลงทะลวงลำกล้องหน่อยนะครับเผื่อมันมีเขม่าอย่างนี้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ที่ร้านก็ได้มา หลายลายเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นลาย government model อีกตัวหนึ่งก็ Springfield Armory นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง Springfield บริษัท Springfield ก็ผลิต ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ช่วยโคนะครับเพราะว่าผลิตไม่ทันช่วงยุคสงครามนะครับ มีหลายบริษัทแปลกๆนะครับทั้ง Remington ทั้ง Singer อย่างนี้ครับ ตัว Singer โอ้โหใครมี สุดนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Singer นะฮะ ก็ Springfield Armory เป็นบริษัทปืนเก่าแก่นะครับของอเมริกานะครับ เขาก็ทำตัวนี้มาด้วยนะครับ โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง Cal จุดสี่ห้า นะครับประกับด้านจะเป็น โลโก้ Springfield เลยนะฮะ นี่ เท่มากนะครับ ฝั่งขวาก็ยิงเลเซอร์ Springfield Springfield Armory นะครับ สีดำก็มีตัว ม้ากลางนะครับ ม้ากลาง ก็ลายดั้งเดิมนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งขวาก็เรียบๆนี่ กี่ลายแล้ว <laughs> สามแล้ว นะฮะ ทีนี้มาเงินเงาเงินเงาก็มี Springfield นะครับเงินเงา AKSA ก็จะประมาณนี้นะครับ เงินเงาตรงบูทเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะมันจะตัดกันบูทคันค้าง safe นี่เป็นสีดำ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่เนาะ Springfield Armory แล้วก็อีกลายหนึ่งก็ม้ากลางเงินเงา นี่นะครับ ใครที่ หาอยู่ก็เก็บได้เลยครับซื้อเก็บได้เลยอนาคตไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้มีอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็ government model นะครับเงินเงา เดี๋ยวมีบางทีอาจจะมีเพิ่มเติมอีกหลาย ในชั่วโมงนี้นะครับมันตามมาทีหลังนะครับก็ค่อยทักเข้ามานะครับราคาจำหน่ายผมต้นทุนผมบอกตรงนี้ไว้ก่อนต้นทุนแต่ละร้านไม่เท่ากันนะครับ ทั้งค่าเช่าค่า ใช้จ่ายอะไรต่างๆ ทางร้านก็ บวกลบคูณหารแล้ว ที่ร้านผมขายอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทแถมกระสุนยี่สิบห้านัดนะครับ ตามนั้นนะ ก็เนาะ ทำไมว่าเอ้ยทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ร้านนี้เขาทำอย่างนี้ก็ อีกนิดนึงก็ร้านผมทำแบบนี้ <laughs> สะดวกใจก็ซื้อประมาณนั้นนะครับ ก็ต้นทุนแต่ละร้านมันไม่เท่ากันนะครับ ไม่เหมือนกันเนาะ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับผมมาจบที่ แปดพันสามร้อย แถม ยี่สิบห้า นัดนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ กระสุนปลอกเงินแล้วก็ ปลอกทอง บอกตรงๆรุ่นนี้ยิงได้ไม่ติดนะครับยิงได้ทั้งสองรุ่นไม่เลือกกระสุนนะฮะ โอเควิธีใช้งานนะฮะ อันดับแรกก็ปลดแมกกาซีนออกก่อน นี่ผมลืมอีกแล้ว <laughs> ต้องเคลียร์ให้ดูนะครับคือผมเคลียร์มาแล้วแหละทุกกระบอกนะครับก็เพิ่งแกะออกจากกล่องนะ มันไม่มีกระสุนแน่นอนแต่ผมลืม ลืมทำให้ดูนะครับเผื่อน้องๆ อ่าเอาไป ทำตามมันไม่ถูกต้องนะครับ ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับก่อนจะจับถือปืนนะฮะเช็คดึงสไลด์ถอยหลังเช็ค ดูแมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ ถึงจะเป็นปืนของเล่น ปืนจริงก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ แมกกาซีน จุเก้าบวกหนึ่ง ในคู่มือแจ้งนะครับแต่ผม ผมก็ว่าเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ วิธีบรรจุก็ เอาจานท้ายกระสุนนี่คือจานท้ายนะครับที่มีจอกแก๊ปนี่วางไว้ตรงร่องกว้างนี้นะครับ กดแล้วก็ดันเข้าไป กดแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ทำเป็นก็คล่องสำหรับผมถนัดแบบนี้นะครับถนัดสองมือ มือหนึ่งกดมือหนึ่งดัน ก็มัน ทำบ่อยๆก็รวดเร็วเองครับเอ้า โชว์ <laughs> โชว์เร็วหลายนะครับ อ่ะโอเค มันได้เท่าไหร่ห้าหกเจ็ดแปดอ่า ใส่ได้แปด นะครับแปดบวกหนึ่งนะครับ คู่มือตั๋วอีกแล้ว <laughs> นะ มันได้แปดเท่านั้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นั่นตามนั้นนะครับ ก็เป็นอย่าไปซีเรียสครับเรื่องคู่มือ <laughs> คู่มือกับความเป็นจริงนี่มัน เนาะบางรุ่นแจ้งว่าเจ็ดนัดผมใส่ได้ เป็นสิบสามนัดก็มีถ้าเพื่อนๆดูคลิปบอกนะ <laughs> ดูคลิปอยู่นะดูที่ติดตามประจำเนาะ ก็นั่นแหละเขาให้มาสองแม็ก ใส่จริงได้แปดนะครับแปดบวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ วิธีใช้งานก็บรรจุกระสุนในแมกกาซีนใส่เข้าไปในตัวปืน นี่นะครับ ดึงสไลด์แนะนำให้ดึง checker นะครับตรงลายกันลื่นนี่นะครับอย่าไปดึงอย่างนี้นะครับเห็นในคลิปในอะไรต่างๆนั่นคือเขาชำนาญเขาช่ำชองเขาเซียนพูดง่ายๆ ถ้าเราไม่เซียนเราอย่าไปทำแบบนี้เหมือนเขานะครับเพราะอะไรเพราะมันจะหนีบมือ <laughs> ตรงนี้นี่มันจะหนีบมือเรานี่หนีบตรงนี้นะครับตรงนี้เขาทำร่องมาให้ดึงโดยเฉพาะนะครับนี่ ดึงแล้วก็ปล่อยนะครับ อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ ปล่อยแล้วก็ยิงได้เลยเวลายิง ป๊อป กระสุนปลอกเปล่าจะคัดออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ เวลาจริงยิงจริงมันก็ จะไหลลื่นอย่างที่ในคลิปนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะ ปั๊บ นี่บางทีเราคัดเล่นอย่างนี้มันอาจจะติดได้นะครับ เพราะว่า มือเราดึงเนาะดึงมันมันไม่เร็วเท่า ในการยิงมันสะท้อนปั๊บปั๊บแบบรวดเร็วนะครับ ปืนแบงกันก็มีติดบ้างนะครับ เพราะหัวมันไม่มนเหมือนปืนจริงนะครับ ถ้าจะยิงแบบไหลลื่นหน่อยก็ต้อง ปลอกทองนะครับ ใส่ปลอกเงินนะครับนี่หัวจะมนกว่าหน่อย ก็เลือกได้นะครับ แต่แนะนำ ปลอกทองไฟแฟตสวยแล้วก็แรงดันสูงกว่านะครับ ประมาณนี้ ติดแล้วก็แก้ไขครับ เทคนิค การแก้ไข ก็มีหลายๆสำนัก สอนวิธีปืนแจมแก้ปืนแจมนะครับ ปืนแจมก็มีหลายแบบนะครับอยู่ที่การ อยู่ที่ปืนหนึ่งอยู่ที่การยิงหนึ่งนะครับอยู่ที่กระสุนหนึ่ง มันสัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้นัดสุดท้ายยิงเสร็จแล้วสไลด์จะค้างแบบนี้นะครับ ถ้าดึงดึงถอยหลังมันอาจจะไม่ลงเพราะว่าสปริงดัน ดันคันค้างนี่เพราะเพราะมันอาจจะไม่ลง อ้าว เมื่อกี้ไม่ลง <laughs> ตอนนี้ลงเฉย อ่ะโอเคดึงถอยหลังมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคดึงถอยหลังมามันก็ลงนะครับแต่ถ้ามันไม่ลง มันไม่ลงเราก็กดคันค้างสไลด์ปลดล็อกได้นะครับ นี่นะฮะ ในการถนอมปืนนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นของเล่นนะครับอย่าไปเหนียวไกเล่น ชักยิงอย่างนี้ ปืนพังนะครับอย่านะครับ อย่าเหนียวไกเล่นโดยเด็ดขาดนะครับปืนจริงเขาก็ ถึงมีลูกไดไฟนะครับปืนจริงก็พังเหมือนกันนะครับ ถ้านกมันง้างแบบนี้ให้ลดนกเอาดีกว่านะครับโดยการ กำหลังอ่อน มือเหนียวไกแล้วก็อีกมือหนึ่งจับนกไว้นี่ลดนกนะครับ นี่ฝึกการ ลดนกไปในตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ลดนกนะครับ ทีนี้เวลาล้างมันจะมีคราบเขม่านะครับ คราบเขม่าติดตามต่างๆถ้ายิงไม่เยอะนะครับ ผมขี้เกียจล้างผมก็ นัดสุดท้ายมันค้างอย่างนี้อยู่แล้วนะครับปลดแม็ก ฉีดน้ำมันนะครับ น้ำมันอ่ะมาพูดถึงน้ำมันก็ ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่ สองแบบตัวนี้ก็คือ T-Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทตัวนี้ก็ เป็นของ ดี ไอ วาย นะครับที่ร้านก็จำหน่ายหนึ่งร้อยสามสิบบาท ทีนี้มีตัวนี้นิดนึงนะครับเป็นน้ำมันข้นน้ำมันหล่อลื่นใช้ หยอดตรงที่มันเสียดสีกันเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็ใช้ ถ้ายิงไม่เยอะก็ต้องฉีดยิงยิงเท่าไหร่ก็ฉีดนะครับยิงนัดเดียวก็ฉีดฉีดเข้าไปในลำกล้องฉีด ให้ทั่วแล้วก็แปรงปัด นี่นะครับแปรงซิฟันเก่าๆก็ได้นะครับปัด นี่ ประมาณนี้แต่ถ้ามีแบบนี้ทุกอย่างยี่สิบก็น่าจะมีนะครับแปรงไม่ใช่แบบนี้นะแปรงที่มันเป็นแบบนี้นะ <laughs> แบบเป็นแท่งแบบนี้แล้วก็ซื้อมายี่สิบบาทที่ร้านทุกอย่างยี่สิบก็มีไข ขันตรงนี่ในรังเพลิงนะครับ จบ เช็ดน้ำมันเรียบร้อยก็จบบางท่านที่ซื้อไป ไม่เคยสัมผัสน้ำมันเลยผมบอกอย่างนี้นะครับ ปืนกับน้ำมันเป็นของคู่กันนะครับ ขาดกันไม่ได้นะครับถ้าขาดกันนี่ มันจะเสียหายติดขัดนะครับเพราะปืน มันก็เป็นเหล็กนะครับถึงตัวแบงก์กันไม่ใช่เหล็กทั้งหมดแต่ก็มีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ โอเคถ้าจะถอดล้างก็ปลดแมกกาซีน เคลียร์เช็คนะครับ กดปุ่มตรงนี้ลงพลิกขึ้นมาด้านบนนะครับกดตรงนี้ลงแล้วก็บิดบูทมาทางนี้ ยกบูทขึ้น สังเกตนิ้วโป้งผมนะครับต้องแข็งแรงนะครับคนที่ไม่แข็งแรง มันจะกระเด็นพุ่งปูดทะลุเพดานนะครับหายก็มี ผมตอนอายุสิบสี่ สิบห้าหายบ่อยๆหาทีครึ่งวันนะครับมือเล็บมือนิ้วโป้งไม่แข็งแรง กดอย่างนี้หลุดมือนะครับกระเด็น หาอยู่ครึ่งวันนะครับ อ่ะทีนี้ก็เลื่อนสไลด์มาตรงกับร่องบากร่องเล็กก็ได้นะครับนี่นี่คือร่องเล็ก ปืนจริงก็ร่องเล็กนะครับ ดันฝั่งนี้ นี่มันจะมีตุ่ม ดัน ดันมันจะโผล่มานิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงสลักกันค้างสไลด์ออก ดึงสไลด์ถอยหลังยกขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้านะครับการถอด จะไม่เหมือนปืนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวนี้ใช้ระบบ blowback blowback คือ อ่า ยังไงล่ะ ใช้แรงสปริงต้านนะครับ ให้สไลด์ถอยหลังนะครับถ้าเป็นปืนจริงแรงดันในรังในรังเพลิงสูงๆนี่เขาจะใช้ระบบ ขัดกรหน่วงเวลานะครับคือลำกล้องจะถอดออกได้นะครับลำกล้องขัดกร กับสไลด์นะครับ นี่ตัวนี้เราก็สวยเลยครับถอดออกมาแบบนี้ก็ แส้ก็แยงเข้าไป ต้องหมุนนะครับบางคนยิงแล้วไม่ล้างไม่เคยแยงตรงนี้เลยนะครับติดนะครับกระสุน <laughs> มันจะมีค่าเขม่ามีค่าขี้เกลืออะไรต่างๆเข้าไปติดนะครับกระสุนยัดเข้าไม่ได้นะครับปืนพังปืนวะ <laughs> ก็นะครับปืนก็ มันเป็นของเล่นครับ อของเล่นของรักสำหรับผมนะผม ต้องดูแลเช็ดถูมันอย่างดีเลยนะครับสำหรับผมนะผมชอบนะ ต้องล้างทำความสะอาดนะครับดูแลมันอย่างดีนะครับ ตรงสไลด์เนี่ยเราก็ฉีดแปรงปัด ห้าขมเมานะครับฉีดน้ำมันให้ทั่วเลยให้ชุ่มแล้วก็ผ้าเช็ดแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ยาก สังเกตด้านใน จะมีรูเล็กๆเพื่อ ตัวจุกปรับแรงดันนี่ถ้าไม่มีเลยนี่ ปืนไม่สลัดปลอกนะครับเพราะว่าแรงแก๊สทั้งหมด กระสุนนี่นะครับ จอแก๊ประเบิดเผาไหม้ดินปืนเกิดเป็นแก๊สนะครับ ที่เขาว่า ปืน เอ็น สิบหก บริหารกลไกด้วยแก๊สคือแก๊สดินปืนนะครับแก๊สจากการเผาไหม้จากดินปืนเกิดเป็นแก๊สดันไปด้านหน้านะครับ ถ้ามีหัวกระสุนก็ดันหัวกระสุน ไปด้านหน้านะครับแต่อันนี้แบงก์กันไม่มีหัวกระสุนนะครับ มันจะมีแต่แก๊สแรงดันดันไม่เฉยทีนี้ถ้าลำกล้องโล่ง มันก็ไม่มีแรงสะท้อนถอยหลังนะครับ จุกตัวนี้อยู่ข้างในที่เป็นเกลียวนี่นะครับ เพื่อซับแรง ไม่ให้พุ่งไปด้านหน้าทั้งหมด ให้มันมีแรงต้านหน่อยเพื่อให้ดันสไลด์ถอยหลังคัดปลอกกระสุน เกิดการสมจริงเหมือนปืนจริงอย่างนี้นะครับนี่คือ จุดประสงค์ของจุกตัวนี้นะครับเพื่อนๆน้องๆบางคนมองว่าเอ้ยไม่สมจริงไปไขออก อ้าวพี่ปืนผมพังยิงแล้วไม่สลัดปลอกนะครับก็เพราะเหตุผลคุณไปเอาจุกออกนะครับ ปืนบางรุ่นนะครับ โรงงานทำมาอาจจะ ไม่ดี คือ ยิงกระสุน <coughs> บางรุ่นแล้ว ไม่สลัดปลอกหรือไม่อะไรเพราะรูมันใหญ่เกินไป แล้วก็ modify เอาได้นะครับ ทำให้รูมันเล็กหน่อยแต่อย่าให้มันตันแค่นั้นแหละถ้ารูตันนี่ มันสะท้อนถอยหลังมาแรงเกินไปปืนก็พังอีกนะครับมัน คือศิลปะในการ ทำนะครับ ให้รูใหญ่ไปก็ไม่ได้ให้รูตันเลยก็ไม่ได้ต้องมีรูพอดีพอดีนะครับ ก็เนาะคนที่มีปืนแบงก์การมีอะไรศึกษาถอด ศึกษากลไกก็จะเข้าใจดีนะครับ แต่อย่าไปถอด ถอดแค่นี้นะครับอย่าไปรื้ออะไรชิ้นส่วนตอกอะไรออกมานะครับเดี๋ยวมันจะเหลือไม่ใช่อะไรครับ <laughs> ประกอบไม่ได้ โอเค ทีนี้ เวลาประกอบเราก็เอาบูทนี่เขาเรียกบูทบูทกับรองเท้านะบูทกับสปริงสปริง guide rod guide rod ก็คือแท่งตัวนี้ครับใส่เข้าประกอบกันเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ใส่เข้าไปใต้ลำกล้อง นี่ สไลด์ครอบก่อนนะครับเทคนิคนี้คือสำหรับผมนะครับผมผมว่าแบบนี้มันดีกว่านะครับ ทีนี้ ใส่มาแล้วนะครับจับสปริงไว้เอียงลำกล้องลง ถ้าไม่เอียง มองมองตรงนี้ไม่ทะลุเห็นไหมครับ เอียงลงหน่อยนี่ มันก็จะมีรูนะครับใส่สลักเข้าไป สลักล็อกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วกด ทีนี้ก็อ่ะพลิกขึ้นมาข้างบน เอา ตัวนี้ครอบนะครับแล้วก็กดลง ในการจับนี่ผมจะจับแบบนี้นะครับเอานิ้วก้อยดันไว้ด้วยถ้าไม่ดันมันมันจะไหลลง มันจะสไลด์มันจะไหลลงมาแบบนี้นะครับต้องจับ มีเทคนิคนะครับ นะครับ กดลงไป ตัวนี้ก็บูทเหมือนกันบูทมันมีหลายบูทนะครับ มาให้ได้มุมมันจะลงล็อกพอดีกดแล้วก็ดันปิดล็อก เรียบร้อย นี่นะครับ ก็ จบแล้วนะครับในการอ่ะ บางคนในการรีวิว AKSA จบแล้วนะครับวันนี้ บางคนถามเมื่อเช้าเนี่ยมีน้องถามทักมาตั้งแต่เมื่อคืน ว่าแม็ก AKSA magazine นี่ใส่ในคูเซ่ได้ไหม นี่คูเซ่บางเขามองว่า เขาไม่อยากได้ แม็กแบบนี้เขาอยากได้ส้นเรียบแบบนี้นะครับผมก็เลยไปลองดูลองลองเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> นะฮะ ใส่ได้ไหมผมลองแล้วมันใส่ได้นะ นี่อันนี้แม็ก AKSA นะครับใส่ในคูเซ่ ใส่ได้ ใส่ได้ครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดู ยิงได้ไหม มาดูไปพร้อมกันนะครับ แม็ก AKSA ใส่ใน ปืน blank gun คูเซ่เก้าหนึ่งหนึ่ง ป้อนกระสุนได้ ยิงได้ อ่า ก็จบนะครับคือ จบคำถามแม็ก AKSA ใส่ในคูเซ่ได้ไหมใส่ได้ยิงได้นัดสุดท้ายสไลด์ค้างด้วยนะครับ แต่ปัญหาก็คือแม็ก แม็ก AKSA ยังไม่มีแม็กสำรองขายนะครับที่ร้านยังไม่มีเดี๋ยวจะไปหา เสาะแสวงหามา มาขายนะครับ แต่ไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวผมต้องลองไปถามดูก่อน วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับทั้งช่องหนึ่งช่องสองอ้อลืมบอก ช่องหลักผมโดนปิดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะ YouTube ปิดเลยแจ้งว่าละเมิด ชิบหายผมปวดตับเลย ให้น้องแอดมิน ขอโทษพูดไม่สุภาพให้น้องแอดมินเขียนคำร้องอุทธรณ์ไปเขียนคำอุทธรณ์ไป ดีที่ได้กลับคืนมานะครับ โอ้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าครบแสน sub นี่ผมว่าจะแจกปืน blank gun <laughs> มาดันปิดช่องผม แต่โชคดีที่ได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับก็ยังโอเคอยู่แต่ไม่รู้จะโดนปิดตอนไหนยังไงก็ฝากติดตามช่องบีบีกันอุบลสองด้วยนะครับผมทำไว้สองช่องนะครับเผื่อเกม <laughs> ไม่ใช่เกมหรอกมันอาจจะมีคนกด report หรือ YouTube มองว่ามันความรุนแรงซึ่งจริงๆอันนี้คือ blank gun สิ่งเทียมอาวุธนะครับ ก็เผื่อช่องหลักบินนะครับ ก็ยังมีช่องบีบีกันอุบลสอง ให้ได้ชมคลิปรีวิว blank gun บีบีกัน นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม เดี๋ยวไปชม คลิปยิงในห้องนี้แหละช่วงนี้ฝนตก นะครับไม่จบสักที <laughs> ช่วงนี้ฝนตกไม่ได้ไปยิงที่สนามนะครับเสียงที่ดังในห้องนี้ มันเป็นห้องเก็บเสียงนะครับ อาจจะดูเหมือนไม่ดังนะครับเพื่อนๆบางคนก็ทักมาเอ้ยเสียงทำไมเป็นอย่างนี้ ยิงในห้องเก็บเสียงครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาปืนจริงมายิงในห้องนี้ให้ดูเทียบกันว่าเสียงมันเป็นยังไง คือยิงในที่โล่งเสียงดังเท่ากับปืนจริงเก้ามมนะครับกระสุน blank gun นี่นะครับ ถ้า ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับเอ้าลืม <laughs> ลืมขายของตัวนี้ เวลาหยอดเราหยอดตาม นี่ครับตามพวกรางเลือดนิดนึงอย่าไปหยอดเยอะนะ อ่ะประมาณนั้นนะครับตัวนี้เก้าสิบบาท โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม